Stay home Stay healthy อยู่บ้านอยู่อย่างสุขภาพดี คุณผู้ชมเคยเป็นไหมครับ นอนเท่าไหร่ก็นอนไม่พอสักที การนอนมากเกินไปก็ไม่ได้เป็นผลดีนะครับทำให้นาฬิกาชีวิตของเราเปลี่ยนไป วันนี้เรามีวิธีการแก้อาการนอนเยอะอย่างง่ายๆ โดยใช้นิ้วโป้งของเรานั่นเองครับ อ้าวน้องโยเห็นว่านอนเยอะ นอนเยอะแค่ไหนครับ
ถ้าปกติก็กลางคืนนี่เป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มีช่วงสายๆประมาณ สิบโมงเนี่ยมีนิดหน่อยเหมือนพักสายตาครับ
อืม
แล้วก็ช่วงบ่ายหลังทานอาหารเนี่ยก็จะง่วง
อืม
แล้วก็จะหลับช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยครับอาจารย์ อย่างนี้ถือว่าเยอะไหมครับ
โอ้ถือว่าเยอะค่ะ เป็นการงีบที่เยอะเกินไป
อืม ครับ
จะทำให้ตัวเราขี้เกียจ รู้ไหมครับว่ามีสาเหตุนะที่นอนเยอะแบบเนี้ย
อืม
อันที่หนึ่งคือเรากินเยอะ
ครับ
เราก็นอนเยอะ
ครับ
สมองไม่รู้จะทำอะไร อยู่ว่างๆ มันก็นอนเยอะไปอีกครับ
อ๋อ ก็คืออย่างงี้ก็ต้องมีวิธีการทำให้สมองมันตื่นตัวตลอดเวลาสิ
ใช่แล้ว เราต้องให้สมองมีเป้าหมายในชีวิตครับ พร้อมไหมครับที่เราจะลองทำกัน
ได้ครับอาจารย์
ได้ครับ เอาละครับ เราก็จะเอาเปิดมืออย่างนี้นะครับ
ครับ
นิ้วโป้งเนี่ยเป็นนิ้วนำนะครับเป็นนิ้วนำให้สมองมันเริ่มตื่นตัว
อือฮึ ครับ
เราก็จะพับนิ้วโป้งมาไว้ตรงบริเวณนิ้วก้อย
ครับ
นะครับ จากนั้นเราก็จะหายใจเข้าออกมองไปข้างหน้าตรงๆ แล้วก็ออกเสียงโอแม่ยาวๆเลยครับ
โอม
ดีครับ สามครับ
โอม
แล้วก็ครั้งที่เจ็ดครับ
โอม
เสร็จแล้ววางมือไว้ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับคุณโย
รู้สึกนิ่งขึ้นนะครับอาจารย์ เหมือนมันมีสติ
อืม
กับสิ่งที่ทำอยู่เงี้ยครับ
นิ้วโป้งเป็นพื้นที่ที่ใหญ่เลยนะครับ พื้นที่สมองที่ใหญ่นั้นจะเชื่อมบริเวณของสมองอารมณ์ เพื่อลดความวิตกกังวลลง ถ้าพับนิ้วโป้งจะกระตุ้นพื้นที่สมองให้เกิดสติ การท่องโอมเสียงดังๆยาวๆมากขึ้นนะครับ จะไปสั่นสะเทือนให้หูชั้นในของเราได้ยินเสียง และก็ไปเชื่อมกับสมองอารมณ์ ให้สมองอารมณ์มีสติมากขึ้น หลังทำนะครับจะรู้สึกสมองมันตื่นตัว ไม่ง่วงๆไม่ซึมๆสดชื่นขึ้นครับ ท่าที่สองนะครับโยเราจะเรียกว่าท่าคุมนิ้วโป้ง
ครับ
เรานิ้วทั้งสี่นิ้วเนี่ยมาคุมทั้งสอง สองนิ้วโป้งเราเลย จากนั้นเราจะหายใจเข้าลึกๆ และกั้นไว้นิดนึง ตอนเราหายใจออกเราจะคลี่นิ้ว
ช้าๆใช่ไหมครับ
ช้าๆนะครับ เราจะทำสิบลมหายใจ
สิบลมหายใจ
พร้อมนะครับหนึ่ง
ครับ
สอง สาม แปดครับ กั้นไว้นะครับ สิบครับ เปิดมือครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องโย
รู้สึกโล่งครับอาจารย์ อันแรกเรามีสติแล้ว อันนี้รู้สึกเราผ่อนคลายขึ้นเงี้ยครับ
ถูกต้องเลยครับ ท่าที่สองคือคุมนิ้วโป้งนะครับ มันจะให้ความรู้สึกที่บริเวณมือเนี่ยก็คือนิ้วโป้งจะอุ่นขึ้น หลังจากที่นิ้วโป้งมีสติแล้ว พื้นที่สมองนะครับก็จะได้รับการไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้นด้วย เพราะมันเชื่อมโยงกัน จะทำให้ร่างกายเรารู้สึกสดชื่น มีชีวิตชีวามากขึ้น เมื่อเรามีชีวิตชีวาเราก็จะอยากจะทำอย่างอื่นมากขึ้น แทนที่เราจะนอนเฉยๆครับ ท่าที่สามที่เราจะทำนะครับเราเรียกว่านวดนิ้ว
ครับ
เพราะเราผ่อนคลายแล้ว
ครับ
แต่เรานวดนิ้วครั้งนี้จะพิเศษหน่อย คือนวดนิ้ว และเพื่อให้เรารู้สึกกับอารมณ์ด้วยเอาล่ะเราเริ่มจากนิ้วโป้งนะครับ
ครับ
หายกังวล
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 นิ้วชี้ครับ หายกลัว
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 นิ้วกลางครับ หายโกรธ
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 นิ้วนางครับ หายเศร้า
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 นิ้วก้อยครับ หายง่วง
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 แล้วก็พอครับ รู้สึกไงบ้างครับ
สบายครับอาจารย์
สบายนะครับ ง่วงอยู่ไหมครับ
ไม่ครับ รู้สึกตื่นตัวขึ้น
ตื่นตัวขึ้นนะครับ ถ้านวดนิ้วนะครับ ในสามจังหวะแล้วเราพูดไปด้วย เพราะว่าเวลาเราตื่นตัวจะไปทำอะไร เพื่อให้เราทำได้ต่อเนื่อง และไม่กลับมาง่วงอีกครั้งหนึ่ง เราก็ต้องให้อารมณ์มันคงที่ ในการพูดแต่ละประโยคนั้น เป็นการเรียงลำดับของพื้นที่สมองของอารมณ์นะครับ คือหายกังวล หายกลัว หายโกรธ หายเศร้า และก็หายง่วงอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นการสั่งสมองให้ทำอะไรอย่างมีสมาธิต่อเนื่อง ไม่กลับมาง่วงอีกครั้งหนึ่งครับ และท่าสุดท้ายครับน้องโยครับ
ครับผม
เพื่อให้เราหายง่วง หายหิวนะครับ เราต้องยืดตัวตรงครับ ให้สะดือเราแบนราบนิดนึง เกร็งนิดนึง ชูนิ้วโป้งซ้ายนะครับ แตะที่กลางสะดือ และเราจะนวดมันกดไปแรงๆนะครับ
ครับ
หมุนไปตามเข็มครับ นะครับ พร้อมนะครับ
ครับ
หมุนครับ แล้วเราก็พูดว่า หายง่วง
หายง่วง
หายหิว
หายหิว
หายง่วง
หายง่วง
หายหิว
หายหิว
หายง่วง
หายง่วง
หายหิว
หายหิว
นะครับ เป็นไงบ้างครับ
โอ้ สบายแล้วอาจารย์
สบายครับ
<laughs> ไม่ง่วงแล้วครับ
ไม่ง่วงแล้วหิวไหมครับ
ครับ ไม่ครับ
ไม่นะครับผม การนำนิ้วมือซ้ายนะครับมาวนที่สะดือข้างซ้ายนะครับจะตรงข้ามกับสมองข้างขวา สมองข้างขวานั้นเป็นเรื่องอารมณ์นะครับ ถ้าอารมณ์เรากลัวมากกังวลมาก มันก็จะง่วงมากนะครับ และเวลาเรากดไปที่สะดือ เราจะทำให้เกิดการสื่อสารเหมือนตอนเราเป็นเด็กๆ ดังนั้นการกดเป็นการกระตุ้นให้ยับยั้งอารมณ์หิว ยับยั้งอารมณ์ง่วงนั่นเอง เหตุผลที่ต้องวนตามเข็มนาฬิกาก็คือ เพื่อเบรกไม่ให้เวลาเราเคลื่อนไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่มีการยับยั้งอารมณ์นั่นเอง เราควรทำต่อเนื่องตั้งแต่ท่าที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และเราทำทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าขี้เกียจง่วง ไม่อยากทำอะไร และหิวบ่อยๆ กังวล หายกังวล เราควรทำเจ็ดวันครับต่อเนื่องกัน เพื่อจะได้ให้ร่างกายของเราปรับเปลี่ยนนิสัย ให้มีอะไรทำอย่างมีเป้าหมายมากขึ้นครับ